ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮงสี่ราศี เตรียมรับทรัพย์อู่ฟู่ จะมีโชคลาภลอย มีเงินมีทอง หมดหนี้สิน อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมถุน การงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครตกงานหรือกำลังรอสัมภาษณ์ ก็มีโอกาสสมหวังสูง มีความก้าวหน้า อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตนเอง ส่วนการเงินในครึ่งปีหลังนี้ การเงินจะมีสภาพคล่องตัวมากขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง คุณจะสามารถบริหารจัดการได้ดี บางท่านอาจมีช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆอีกด้วย ดวงความรัก คนโสดมีสิทธิ์ที่จะได้เจอคนถูกใจ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ และอาจทำให้เสียใจ ส่วนคนมีคู่ ความรักยังคงราบรื่น ระวังอาจจะมีความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันได้ อันดับ2 ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์ก้าวหน้าสูง มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อย หรือมีปัญหาน่าอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานบ้าง แต่จะผ่านพ้นมันไปด้วยดี คนทำมาค้าขายรุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ส่งผลทำให้ช่วงนี้ การเงินเกิดความราบรื่นดี มีเงินเก็บอยู่ในบัญชี คุณจะสามารถบริหารจัดการได้ดีเยี่ยม และจะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย ดวงความรัก คนมีคู่หากเคยทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีปัญหาผิดใจ จะได้รับการคลี่คลายในช่วงครึ่งปีหลัง คนโสดจะมีโอกาสสละโสด มีคนดีๆเข้ามาดูแล อันดับ3 ชาวราศีธนู เรียกได้ว่าการงานของคุณนั้นดีขึ้น ดวงพ้นเคราะห์จะดีขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ทำให้สามารถทำมาหากินได้อย่างคล่องตัว ส่งผลต่อการเงินดีไม่แพ้การงาน จะมีแหล่งรายได้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งจะสามารถตั้งตัวได้เลย ดวงรวยปรากฏเด่นชัดขึ้น ส่วนดวงความรัก คนโสด ชาวราศีเมถุนจะไม่เหงาอีกต่อไป เพราะมีสิทธิ์ที่จะสละโสดสูงมาก ส่วนคนมีคู่ ความรักยังคงราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไรผิดใจกัน 4. ชาวราศีกัน ดวงการงานหากใครที่กำลังมองหางาน มีโอกาสได้งานสูง ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และโดดเด่นในสายงานของตนเองมากขึ้น ให้ระวังปัญหาอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงาน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนการเงิน ช่วงครึ่งปีหลังนี้ การเงินสามารถหมุนเงินได้คล่องตัวขึ้น ปัญหาที่ทำให้คุณหนักใจจะได้รับการคลี่คลาย ดวงชะตาหากเคยติดขัดเรื่องปัญหาหนี้สินต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดวงความรัก คนมีคู่มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนดีๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ